สนับสนุนโดย โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดและพฤกษชาติ สอบถามข้อมูลสินค้าโทร 02 157 8922
ครับสวัสดีครับผมมีนาสว่างแจ้งครับทำลอบและเก็บลอบเก็บอ้วนทุกอย่างครับตั้งแต่ตีห้ากลางเช้าครับประมาณ10 โมง 10 โมงเข้าบ้านมาตอนแรกแข็งแรงดีครับนี่พอมาปี57กลางปีครับผมไม่เป็นโรคหืดหอบครับหายใจไม่ออกครับ หายใจไม่ออกเลยต้องให้ดูชายพาวิ่งไปหาหมอเลยครับไปถึงโรงพยาบาลหมอก็เข้าผลยาเท็จก็ให้นอนบนห้องฉุกเฉินครับห้องฉุกเฉินประมาณ20 นาทีหมอโทรกลับมาแค่ลูกชายไว้เอาศพพอกลับบ้าน พอลูกชายไปถึงที่ผมอะที่โรงพยาบาล ผมก็รู้สึกตัวขึ้นมานอนโรงพยาบาลอาทิตย์นึงครับท้อแท้เหมือนกันท้อแท้ว่า ถ้าไม่มียากินก็ตาย เนี่ยมากินโพชงโดโททัศน์นั้นโฆษณาเขาลองสั่งมาดูดีขึ้นมาครับดีขึ้นมา ทำงานได้ปกติครับตั้งแต่ยึดมากินโพชงนี้3 เดือนกว่า3 เดือนครึ่ง ว่าไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยครับดีที่สุดแต่นี้ผมว่าเราผมกินหลายอย่างที่ก็บอกว่าทุกอย่างมีหลายอย่างที่ก็บอกก็กินหมดทุกอย่างก็ไม่ดี แต่พอมากินโพชงเนี้ยดีผลก็ไม่ได้ผลแต่รอดไม่ได้ผลนี่ผมบางที่ก็ผลบางที่ก็ไม่ได้ผล5 วัน 6 วันผลหมอก้อนต้องผลเช้าเย็นเช้าเย็นเที่ยงสายบ่ายเย็นหมอก้อนนี่ไม่ได้เนี่ยถ้าอยู่เด็ดๆร้อนๆแบบนี้นี่ ไม่ได้อะไรเนี่ยทำงานได้ปกติครับผมทำงานทำเครื่องนี้ไม่ใช่เบาครับถ้าใครเห็นว่าทำเครื่องนี้เบาไม่เบาครับเขาจะมองเห็นเต้าแค่เรือแบบนั้นนะถือถ่ายเรือนี่ไม่เบานักคนที่เป็นโรคหืดหอบนี่ครับกินโพชงก็ให้ครับผมเป็นโรคหืดหอบแรงผมมากินโพชงเนี่ยผมได้ให้ผมนี่มันตะวันตายไปแล้วผมมากินโพชงเนี่ยผมดีรู้สึกว่าผมดีผมทุกใจหมาครับ
โปรโมชั่นพิเศษ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรี โพชงขวดเล็กอีก 1 ขวด และคุ้มยิ่งขึ้น หากซื้อ 2 ขวดในราคา 3,000 บาท แถมฟรีอีก 1 ขวดใหญ่ทันที รีบโทรมาที่เบอร์ 02-157-8922 ย้ำ 02-157-8922 เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง